นี่แหละครับเป็นถนนทางเข้าบ้านผมครับ นี่ นี่ก็มีเสาไฟเกษตรเดี๋ยวบ้านตะวัน สามเค อยู่สิได้สิพายางไปเบิ่งอันนี้เป็นเล่าๆนั่นเนี่ยก็คือเอ่อยากีดครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าการเฮ็ดยากีดอันนี้เป็นถนนครับ ถนนเส้นนี้ก็ใส่มาแต่เด็กน้อยเขาเอิ้นว่าทางเกียนทางเลือก อันนี้ต้นแต้ในตำนานครับต้นนี้เนาะครับ อันนี้เป็นที่พี่สาวพี่แมว ต้นนี้ก็กำลังเฮ็ดธุรกิจเอ่อที่รุ่งเรืองครับผม นี่
กำลังค่ายา
แน่นอน กำลังค้ายาครับ นี่เป็นค้ายาที่ถูกกฎหมายครับ
ค่ายานี่บ่ถูกจับ
เออ
นี่กำลังค่ายา
อันนี้พาเขาไปเบิ่งวิธีการห้อยยาเอิ้นว่าห้อยยานี่นะครับ เออ
ค่ายาค่ายา
นี่ แนบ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 เสียบ
มันเป็นยาน้อยเนาะ
นั่นจึ๊บ อันนี้ยังยาหูล่ามหูยาอย่าง
ยายกินไหม
ยาจีนทั้งหมดเนี่ย
เมียน ยายกิน
ยาตีนยากลางยายอดเนี่ย
ยายยอด
โอ้
นี่ละโลละแพงโลละร้อยร้อยร้อยสิบบาท
อ๋อเขาเรียกว่า A A โบโบโบบวกนี่บ่
เออ เอหนึ่ง
อ๋อ
เอสอง
โอเคครับนี่แหละครับ
เอสาม
วิธีการ หอยยาจีดว่าซั่นนี่ถนนเข้าบ้านครับปุ๊บ เดี๋ยวไปเบื้องบ้านผม เออ ปุ๊บนี่ นี่ครับทำบ้านอยู่กลางนาว่าซั่นเฮ็ดเฮียนอยู่กลางนาครับ อันนี้ก็บ้าน เพียงตะวันว่าซั่น สร้างไว้ให้ลูกสาวก็สร้างไว้ให้เจ้าของนี่แหละครับ นี่เป็นถนน ลงมาจนสุด นี่เฮียนอันนี้เฮียนเออ
โค้งไปพุ่นตัว ใช่ทางมันตัว
ฟืบเป็นถนนเข้ามานี่เลย เลี้ยวฝาเข้าบ้าน นี่เองพื้นหนึ่ง ทางบ้าน อันนี้บ้านฟึบนี่ ส่วนซ้ายมือตรงนู้นก็เป็นทุ่งนาตรงนู้น ครับ เป็นต้นยางนา อ่าน่าจะเหลือแค่ต้นเดียวมั้งครับในจังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดคนโอบครับ อ่าเซิร์ฟ